ในหน่วยการเรียนรู้ที่สอง จะพูดเกี่ยวกับเรื่องคุณค่าของครอบครัวและเพื่อน ซึ่งจะมีด้วยกันทั้งหมดสองหัวข้อใหญ่นั่นก็คือหัวข้อที่หนึ่ง ความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัว และหัวข้อที่สอง วิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวกับกลุ่มเพื่อน ในสัปดาห์นี้นะคะ เราจะเรียนเกี่ยวกับเรื่องความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัว จะแบ่งแยกย่อยออกเป็นสี่หัวข้อด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่ง ลักษณะของครอบครัว สอง เศรษฐกิจของครอบครัว สาม สังคมภายในครอบครัว และ สี่ การศึกษาค่ะ หัวข้อที่หนึ่ง ความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัว จะแบ่งออกเป็นสองหัวข้อย่อยด้วยกันนั่นก็คือ หนึ่งจุดหนึ่ง ความสำคัญของครอบครัว ครอบครัวเป็นสถาบันแรกที่มีความสำคัญต่อทุกคน และมีหน้าที่ในการสร้างรากฐานที่ดีให้แก่สมาชิกในครอบครัว ทั้งด้านร่างกายและจิตใจ การดำรงชีวิตอยู่ในครอบครัวที่อบอุ่น จะทำให้สามารถอยู่ในสังคมได้อย่างมีความสุข หนึ่งจุดสอง ความแตกต่างของครอบครัว ครอบครัวแต่ละครอบครัวจะมีลักษณะที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพื้นฐานของแต่ละครอบครัวดังนี้ ลักษณะของครอบครัว หนึ่ง ครอบครัวเดี่ยว คือกลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไป ใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยผู้ชายกับผู้หญิง อยู่ด้วยกันเป็นสามีภรรยา หรือพ่อกับแม่และลูก รวมถึงครอบครัวที่มีสมาชิกเป็นผู้ที่มีความหลากหลายทางเพศ เช่น คู่ชีวิตชายกับชาย คู่ชีวิตหญิงกับหญิง คู่ชีวิตชายกับกระเทย ซึ่งอาจจะมีลูกติดหรือบุตรบุญธรรมอยู่ด้วย สอง ครอบครัวขยาย คือ กลุ่มคนหลายคนที่เป็นญาติพี่น้องใช้ชีวิตร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อ แม่ ลูก และมีญาติ สมาชิกในครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศอยู่ด้วย สาม ครอบครัวพ่อแม่เดี่ยว คือ กลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกัน และมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วย พ่อหรือแม่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่งอยู่กับลูก หรือผู้ปกครองคนเดียวอยู่กับเด็ก รวมถึงครอบครัวพ่อแม่เดี่ยวของผู้มีความหลากหลายทางเพศ เช่น กระเทยลูกติด หรือลูกบุญธรรม สี่ ครอบครัวข้ามรุ่น คือ กลุ่มคนตั้งแต่สองคนขึ้นไปใช้ชีวิตอยู่ร่วมกันและมีความสัมพันธ์กันเป็นครอบครัว มีสมาชิกประกอบด้วยหลานอาศัยอยู่กับปู่ย่าตายาย เนื่องจากพ่อแม่ส่งลูกไปอยู่กับญาติ หรือพ่อแม่ไม่สามารถเลี้ยงดูลูกได้ หย่าร้างหรือเสียชีวิต สมาชิกในครอบครัวเป็นผู้มีความหลากหลายทางเพศด้วย ข้อที่สอง เศรษฐกิจของครอบครัว ครอบครัวแต่ละครอบครัวจะมีความเป็นอยู่ที่แตกต่างกัน ขึ้นอยู่กับพื้นฐานทางเศรษฐกิจและรายได้ของครอบครัว การมีสมาชิกในครอบครัวประกอบอาชีพอย่างสุจริตและมีรายได้เพียงพอ รู้จักใช้จ่ายตามความจำเป็นและความเหมาะสมกับรายได้ของครอบครัว โดยยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง มีการวางแผนการใช้จ่าย รู้จักการอดออมและการประหยัดไว้ใช้ในอนาคต สาม สังคมภายในครอบครัว สภาพสังคมภายในครอบครัวทำให้ครอบครัวมีความแตกต่างกันดังนี้ หนึ่ง การนับถือศาสนา ทำให้แต่ละครอบครัวมีความเชื่อและแนวทางการปฏิบัติที่แตกต่างกันออกไปตามความเชื่อของศาสนาของตนเอง สอง ความสัมพันธ์ของสมาชิกในครอบครัว สมาชิกในครอบครัวต้องมีความรัก มีความห่วงใยซึ่งกันและกัน ทำกิจกรรมร่วมกัน มีความสามัคคี ไม่ทะเลาะ จะทำให้ครอบครัวมีความอบอุ่นและมีความสุข สาม การอบรมเลี้ยงดู การอบรมเลี้ยงดูภายในครอบครัว การเลี้ยงดูด้วยความรักและความห่วงใย การใช้เหตุผล จะทำให้เป็นคนที่มีเหตุผลและกล้าแสดงออก รู้จักยอมรับฟังความคิดเห็นของผู้อื่น สี่ การมีสัมพันธ์ที่ดีกับเพื่อนบ้าน การทำกิจกรรมร่วมกับชุมชน มีความเอื้อเฟื้อเผื่อแผ่ รู้จักช่วยเหลือผู้อื่น และหัวข้อที่สี่ การศึกษา พื้นฐานการศึกษาของแต่ละครอบครัวเป็นสิ่งหนึ่งที่ทำให้ครอบครัวมีความแตกต่างกัน ครอบครัวที่เห็นความสำคัญของการศึกษา จะมีการส่งเสริมให้ลูกหลานมีการศึกษาที่ดีขึ้น และในสัปดาห์นี้เราก็ได้เรียนรู้เกี่ยวกับเรื่องความสำคัญและความแตกต่างของครอบครัวกันไปแล้ว ซึ่งในหัวข้อนี้คุณครูจะมีใบงานให้เด็กนักเรียนได้ทำกัน และในสัปดาห์หน้าเราจะมาเรียนต่อกันในหัวข้อวิธีการสร้างความสัมพันธ์ในครอบครัวกับกลุ่มเพื่อนค่ะ ยังไงคุณครูก็ฝากเด็กนักเรียนอ่านหนังสือทบทวนคร่าวๆไปก่อนเพื่อเป็นการเรียนรู้เบื้องต้น แล้วพบกันสัปดาห์หน้าค่ะ